รวยทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ กดติดตามกด subscribe เนาะค่ะเนาะ งานเขาทั้งนี้ประสันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว นะคะ สวยงามมาก ค่ะ เบิกทราบแบบเคยมาขอโชคขอพรได้เป็นประจำ ได้โชคประจำนะคะ เขาพรรษาแล้ว ต้องได้มากราบปู่กราบย่า โดนๆได้มาเทียหนึ่งนะคะ เพราะว่าติดภารกิจนะคะ หาเงินพี่น้อง มากราบมาขอพรเพิ่น บ่แม่นเพิ่นปิดหรอบ่นะ จะมีจุดวางรองเท้า มาหอดวางรองเท้ากันเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่ง ถอดรองเท้าแล้ว บ่มั่นใจว่าเขาได้บ่ ปิดแล้วพี่น้องโอ้ยังนั่ง ค่ะ อ่าท่านผู้ชมคะ ยังท่านอยู่นะคะ เบิกทรัพย์ผ้ามาเปิดโชว์เปิดลาภ มื้ออื่นกะสีไหว้ปู่ย่าอยู่บ้านกะถือโอกาสมาบูชาบายสีมาจากคำชะโนดนะคะ ก่อนที่จะ ไหว้ปู่ไหว้ย่า อยู่บ้านของเฮากะ มากราบเพิ่นถึงที่วันนี้โชคดีมากที่มาทัน คนมาหลายเด้อพี่น้องขนาดว่าหาโมงแรงได้หนิเขาสิปิดคำชะโนดได้หนิ เอาผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็โศกหมานสู่ผู้สู่คนล่ะค่ะ ร่ำร่ำรวยรวย เดินทางปังๆไปน้ำกันเนาะ เป็นสะพานทางเขา โอ้ยอธิษฐานจิตเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็จะตกคือกัน นาที่ท่านอยู่ มาถึงแล้วต้องไปกราบให้ได้ค่ะ แต่อยู่ไกลอยู่ดอกพี่น้องหันข้าหา แนวทางอยู่กังเว้นมากก็ได้ เฮ่หลายอาจารย์ แตกสามตัวสนั่นสวัย สนั่นหวั่นไหว ค่ะอุ้ยบรรยากาศนะคะ ผู้ใดมาอุดรมาบ่ฮอดคำชะโนดก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนกดไลค์กดแชร์ให้แน่เจ้าค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องกราบปู่ย่า วังนาคีนคำชะโนดนะคะ โอ้ค่ะเข้ามาด้านใน สัญญาณยังดีบ่เนาะแอดไลฟ์สดไปนำเฮ็ดคลิปไปนำเด้อ ค่ะเริ่มมืดเริ่มมืด เข้ามาด้านใน เป็นมืดว่างเว้งแล้วพี่น้อง เปลี่ยนเลนเดินสักหน่อย พาย่างไปจนสุดเลยล่ะพี่น้องมาเนี่ย เอาต้นไม้ต้นคำชะโนดลมพี่น้อง ปาด ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ยังทันนะคะ ค่ะโอ้โอปอเพิ่นมาหอดก่อนหวัดดีค่ะโอปอ มาท่านอยู่เนาะ
ครับทันอยู่ครับยังทันอยู่
เดี๋ยวเพิ่นให้กราบตรงนี้เห็นบ่จ้ะ บรรยากาศนะคะ เราเข้ามาตั้งกล้องมองนี่ ขอชูขอพรปู่ย่าตรงนี้ดีกว่านะคะเนาะ โอ้ยอธิษฐานจิตเอาเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้โศกสู่ผู้สู่คนการงานการเงินค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีเจ้าปู่ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิสาธุเด้อ ท่านเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าปทุมมา มื้อนี้ลูกหลาน เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์เศรษฐี หรือว่านางพิมพรปั้นโล ลูกหลานปู่ย่าที่ปู่ย่าเคยไปหอดไปถึง เคยไปดึงลูกมาเที่ยวเวียงเที่ยววัง มื้อนี้ลูกมาถึงเวียงถึงวังแล้ว ปีหนึ่งเต็มๆที่ลูกได้มาหา ลูกก็ได้โชคจากย่าไปสองงวดแล้วงวดนี้ลูกหลาน จะเข้าพรรษาก็จะมาบูชาเอาบายศรีธูปเทียน มากราบปู่กราบย่าขออันปู่ อันย่าได้ไปเป็นสักขีพยานในการไหว้วันที่สอง คือเป็นมื้ออื่นเป็นมื้อเข้าพรรษาของลูกแน่เด้อ สาธุสาธุสาธุ ให้มีโชคมีลาภเด้อให้ถือรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆเด้อปู่ ให้ลูกหลานมีเสบียงบุญได้ไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆด้วยเถิดสาธุ เอา อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม จากต้นสามเพื่อพี่น้อง ค่ะ จังไหนเนาะสายบุญสาย เอฟ ซี แต่ว่าโชคดีว่า สัญญาณดีคักโอปอ
อืม
โอปอย่างเขามาก่อนเลยเมื่อนี้ปกติโอปอว่าเขามา
ครับเดี๋ยวไม่ทัน ครับปกติไม่เข้ามาครับ
เพิ่นจะปิดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ
โอปอขอพรไปจ้ะ
ขอแล้วครับ
ค่ะเอาให้ปู่ย่า นำหนุนนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วก็เข้าไปด้านในจุดหนึ่งที่สำคัญนะจ๊ะ คือ จุดใดวะจิ ต้นเดือใช่ไหม เดี๋ยวพาไปต้นเดือค่อยๆเดินโอ้ยพี่น้องหกสองหกสอง
ลื่นนะฮะ
หกสิบสอง มากงวดที่แล้วก็สีใดอยู่ด้วยนะ ไป เบิกทราบเลือบเพี้ยนหัวพี่น้อง เอ้ยยาเอ้ยมาแล้วเด้อลูกหลานยากการยากงาน บ่ได้มาโดนละลาอยู่ไกลก็ได้ ก็ถือรางวัลใหญ่ๆพุ่นแล้วเป็นแสนเป็นล้านคือเขารางวัลที่หนึ่งพุ่นแล้วเนาะ สิได้มาบวงสรวงนะว่างคำชะโนดในตัวลูกหลานสิได้ มีอาจมีพ่ายพ่อได้บูชาบายสีเนาะปู ย่า ขันรับทราบแล้วกะ นำรักษาลูกเด้อ ช่วงคอยยาง เป็นเมื่อนๆนะพี่น้อง เอาเวียนหัวค่ะ ค่ะโอ้ค่ะนี่แหละค่ะตอนนี้ เข้าไปส่องไม่ได้นะคะห้ามเข้าค่ะ ช่องอยู่ไกลๆ เห็นเลขกะจังบอกเด้อพี่น้อง อืมต้นมะเดื่อใหญ่ ค่ะ ค่ะอันนี้เป็น คำอธิษฐานเนาะค่ะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ สาธุ กายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตั้งจิตอธิษฐานเราเด้อค่ะท่านผู้ชม เงียบนะคะเมื่อนี้ชมบรรยากาศ คำชะโนดนะคะเนาะ ขอพรปู่ย่าช่วงเงียบๆช่วงนี้ละคนบ่หลาย ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะห้าโมงเกือบห้าโมงยังมาหอดห้าโมงถ้าต้องออกไปก่อน ห้าโมง เดี๋ยวเพิ่นจะปิดแล้วเนาะค่ะเนาะ จุดนี้ในอดีตเคยเป็นสถานที่ขอโชคลาภ ตอนนี้เพิ่นบ่ให้ลูบแป้งบ่ให้เข้าไป กะ ใส่จิต เพ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอา โศกไขโศกมันเด้อจ้า ว่าเห็นแบบแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเลขสองเนาะ เหมือนเลขสอง ตอนนี้เบิกทราบเห็นสองตัวเดียวพี่น้อง เลขสองตัวเดียว มองบ่ชัดเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มานะคะ เหมือนเลขสองตัวเดียว จักสองยังพี่น้อง เดี๋ยวดูชัดๆดูชัดๆปู่เอ้ยเห็นลักสองมันประจักมองสื่อเลยปู่ สิเอาสองยังใส่ ค่ะรู้สึกว่าเห็นสองตัวเดียวแล้วพี่น้องเอ้า เป็นแนวทางวิ่งสองก็แล้วกันค่ะ มองบ่เห็น ค่ะจังใดก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมมาขอโชคขอลาภพ่อแม่พี่น้องกับ เปิดโชคเปิดลาภขอปู่ขอย่าเอา มาหอดหมองหอดบอลแล้วเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู้ผู้สู้คนค่ะ